มันดีมาก
ใครที่หน้าโทรมทำงานดึกมาลาล่าไม่รู้จะใช้อะไรดี ต้องตัวนี้เลยนิสิตเซรั่ม
นี่คุณหมอคนดังใน TikTok เขาก็รีวิวเซรั่มที่ทำจากเกลือชมพู เลื่อนไปไหนก็เจอแต่รีวิว
จะบอกว่าลาล่าเปิดใจใช้มาได้สักพักแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ก็ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูขาวขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็ค่อยๆเลือนจางหายไปค่ะ และทำให้หน้าของเราอิ่มฟูอิ่มน้ำด้วยค่ะ
มีผลการตรวจสารอันตรายจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปลอดภัยแน่นอน น้องๆในทีมเต้นยังทักเลยว่าไปใช้อะไรมาจ้ะแม่ เอามาใช้บ้าง ดีใจมากใช้จนคนทัก
นิสิตเซรั่มนะคะลาล่าได้ใช้ครั้งแรกนะคะ ก็ทำให้ผิวหน้าดูเนียนนุ่ม อิ่มฟูดูกระชับขึ้นเลยค่ะ ว้าวว้าวใครที่อยากได้แนะนำชุดสุดคุ้ม 5 ขวดแบบนี้ไปเลยจ้า ตกขวดละไม่ถึง 200 บาทนะจ๊ะ หาซื้อได้ตามออนไลน์ชุดนี้เลย สุดคุ้ม